สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ FC ครับ
เก็บบ่แล้วอยู่แหม
ฮะ
เวทีเขาเจ้ายังเก็บบ่แล้วอยู่ไหม
สาดเต็มแล้ว
อ่าป้าป้าไปเบิ่ง
นั่น งานเข้าอีกแล้ว
นี่เห็นบ่พระอาจารย์เพิ่นได้แจ้งเคลียร์ออกก่อนบ่ว่าบ่ฮู้ว่าเวทีมันสิส่ำใดนะ
เคลียร์ออกก่อนเด้อคันบ่เคลียร์ผมเอาเด้อสัตว์
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตาลเพลินคนพิเศษครับจะพาไปเบิ่งครับเพราะจะมาฮอดเลยครับบรรยากาศครับเบิ่ง
อืม เงี้ย ของแท้ของแท้
พูดไหม
<laughs> อิ๊วโอ้
ทีมงานเพิ่นเล่นเมื่อคืนยังเก็บบ่แล้วอยู่อ้าย
ไหวของแท้เนาะ
พูดไหม
พูดแล้ว
จนพระอาจารย์เพิ่นได้แจ้งเนาะว่าให้
แน่นอนอีหลี
ถ้าเบิ่งเวทีก่อน
เอ้าฝากค่ายนะ
แน่ไปใช่บ่นี่
โอ้ปวดเหี่ยวแห้งบ่ไหวอีหลี
โอ้ยเนาะกระเดยเนาะมาพี่น้องโอ้ยไปพี่น้องสิพาไปเบิ่งอ๋อสวัสดีนะครับ นี่ทั้งช่อง ฮ๊อดดี้ ลําเพลิน OFFiCIAL นะครับแล้วถือกล่องถ่าไอเราจะเข้าครับ นี่ครับ เบิ่งพี่น้องครับ โอ้ อันนี้คือทีมงาน ที่เพิ่นเล่นมื้อคืนนะครับ อันนี้คือที่เขาบวงเช้านะครับ <laughs> ป๊าดคักอีหลีคักคักหลายคักหลายนี่ก็หัวแต่เดินทางมาฮอดครับ เดินทางมาจากอำเภอหล่มสัก
ในสุขบายครับผมมีการบายศรีสู่ขวัญนะครับช่วงนี้
ไสว่าท่ากินข้าวแหมท่ากินข้าวมัน
ไงให้กับใจคลิปตัว
โอ้
โอ้ยอย่าเพิ่งเปิดเพลงนะจ๊ะ
โอ้ นี่เวทีเขาเจ้ายังเก็บบ่แล้ว
อันนี้ก็ลุ้นกันจ้าว่าสิได้บ่ได้เด้นี่
ฮะ
เติมเสื้อไว้ก่อน
ฮะ
ลิขสิทธิ์
ดูเสือ
อิหยังก็เสียเส้น
โอ้ยมึงนั่นเสียเจ็ด
อิหยังก็แม่ แม่เว้าอิหยังว่าหั้น
ฮะ
เว้าให้ลูกฟังแหน่ว่าหั้น
ว่าอันนี้ก็คลิปนี้จักสิได้บ่ได้เด้
อ๋อได้ยิน
ที่ลิขสิทธิ์แหม
ได้ยินว่าเสียเส้นอิหยัง
โอ้ยมึงอะล่ะเสียเสียนเออ โอ้ยน่าแลเนี่ยละล่ะ
อันนี้นี่นี่
นี่
ทำใจรอด้วย
บางนี่ก็เสียเสียนนี่
ทำใจรอด้วยเพราะว่ารถหกล้อสิบล้อของ
อือ
บอกเขาเจ้ากู้เมื่อก่อนจักพุ่น
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั้นนะครับประมาณ
อืม
หกโมงแลงพุ่น
สามสิบคัน
เออ
นะครับ ก็อาจจะต้องมีการ
มาเขาเจ้าอัน
เอ่อเหยียบย่ำนะครับแล้วก็อาจจะไม่
อันนั้นเนาะ
แม่น
ได้อยู่
แค่เต้นแม่แก้มกินไปแล้วครึ่ง
อาจจะไม่ได้อยู่ อาจจะไม่อยู่ที่เดิมก็ได้
โอ้ ย
พุ่นเด้
นะครับ
เวทีเฮาอยู่ฮอดพุ่นเด้
ครับ
พู้นฮอดถนนคอนกรีตพุ่น
อันนี้มันก็เกินไป
ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่สิพาไปเบิ่งอันนี้
ตัวเขาเจ้าตัวเนาะ
พาพาไปเบิ่งอันนี้มานี่ก็ได้
เบิ่งอันใด
เออสิพาไปเบิ่งมึงนี่
คนรู้จักข้อยหลาย
มองเขา ฮะ
คนรู้จักข้อยหลายข้อยดัง
นั่นแต่เสียแขนยาวมึงหักตังอย่างมึง
ข้อยดังเนาะ
อีบอกที่มือตอนน้ำมา
นางเปน่ะ
<coughs> ดังแมบ
จะไปออกออกมาจากนั้นเด้อย่ำเก็บขึ้นมันสิลำบากนะครับ
แม่
บ่เป็นหยังดอกนะครับก็ดิสิอุปสรรคกับรถเรือจะเข้ามานี่ล่ะเกิดเหยียบอิฐบล็อกไป ขูดไปขีดสาดเสื้อพระเจ้าให้มันขาดขึ้นมาพระเจ้ากะทิ
สาดมาหลายเถอะพี่น้องครับ
ยังเกิดอารมณ์มายังขึ้นมาใช่กันมันก็สิบ่แม่นนะครับ แต่นะเฮาไว้ธรรมดาเนี่ยล่ะบ่มีลมดอกแต่บ่มีมันมันมันอาจจะมีกรรมการเอาของมาตากนะเฮ็ดจังซี่
ครับว่า
แต่อยู่เนี่ยนะ
อะไร
เฮ้จักแล้วว่าไม่ล้านตากเขาไหม
ไล่มันบ่แม่
ฮะเขาเกี่ยวมาว่าตากได้บ่เนี่ย
คนว่าคุมวัดไล่มาก
อะไรนะครับ
ว่าเป็นล้านตากเขาดิ
บ่ทันรู้ครับ
เวทีน่าจะยังบ่แล้ว
เอาว่าเป็นหยังความสนุกสนานมัน
เวทีน่าจะยังเก็บบ่แล้วครับ
ให้มุเจ้าหาเรื่องที่นั่งเอาตามสะดวกสักวัน
เพิ่นว่าฮอดเวทีฮอดไสหมายถึงว่าตั้งตั้งมาฮอดไส
ตาใจจริงๆอยากให้รอบนเวทีเขาเจ้าสัก
อ๋อ เวทีก่อน
โอ
บ่ฮู้เลยครับ
วันนั่นละ
้
เนาะเพื่อเวทีเขาตั้งลำขึ้นมามุเจ้าที่เสียโอกาสเลยล่ะมุเจ้าจะได้ไปอยู่ทั้งหลังเลย
เจ้าของคุมวัดเนี่ย
นะครับเอาช่วงนี้
ว้าย
ง่ายบ่ได้เด้อถือกเด้อ
ก็คงเอา คุณตาวอนมาฮอนมาถึงก็ให้เล่าบอกครับจากกับพี่กับน้องสักวันเอามาขึ้นพอเห็นกันเลย
เจอแล้วบัดนี้
แสดงว่า
เฮ็ดจั่งใดข้อยสิ
มันติดน้ำกันนาจังหน่อย
ถ้าข้อยอยากย้ายให้เจ้าเฮ็ดจั่งใดนี่
อ่า
ครับขอ
มีแต่ของเราเบิดตินี่
อากราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงปู่พระโครุณพัชราภรณ์
ผู้สาวข้างวัด
นะครับพร้อมกับ
บ่นะ เพิ่นก็สิจอง
แม่น้อยหัวหน้าเด้อซุ
อ่าท่านเจ้าคุณพระสุธีวชิราภรณ์นะครับดรรองเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับท่านพระครูปริยัติพัชรานุกิจนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประชานิมิตรและ
เมียน้อยหัวหน้าก็มีเด้อ
คืออยากง่ายแต่อุ้ย
พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะครับที่อยู่ในอารามนะครับอ่าซึ่งเมื่อวานนี้ไม่ได้มาครับติดภารกิจที่ลานกระบือ
อันไหน
ป่ะๆเรา
กำแพงเพชร อ่าวันนี้ก็ย้อนกลับมาเป็นคืนสุดท้องน้องสุดท้าย
คนรู้จักข้อยหลาย บ่แม่นหยังดอกคนรู้จักข้อยหลายข้อยดัง
นะครับที่จะมาพูดมาเล่ามาจากันนะครับอ่าเป็นยังไงล่ะช่วงแรกที่มาจากตะเซาอ่าหลงมาเอานี่ก็ได้นี่นี่นี่ตรงนี้
ป๊าดพี่น้อง
ลำโพงลำโพงถามเพื่อนแน่เวทีวัดไหน
สูสี
ลำโพง
ประมาณนี้ครับ
โอ้ยพอแล้วนั่นน่ะ
ป๊าดโถ ผมก็จักสิว่าจั่งใด
ไม่ยากกันเด้อปู่พี่น้องเอ้ยจนกระทั่งที่เท่านี้
ผมบ่แม่นคอนวอยแหม หน้าข้อยคือคอนวอยอยู่บ่คือคือถามข้อย
คือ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 มึงเป็นคนไหว้เก่าแม่นเตี่ย
เพิ่นก็ถามข้อย ข้อยคอนวอยเก่าอยู่
คือ
ซุมื้อข้อยก็พัฒนา
เอาตำบักหุ่งบ่ให้แม่แล้วตำให้
รถไฟรถ
อะ
เอาอยู่เอาอยู่
ไฟ
เอาเนาะเดี๋ยวไปสั่งตำบักหุ่ง
นี่กินตำบักหุ่งกับไอติมบ่พอ
โอ้ยจังไดวะ
บ่สั่งตำบักหุ่งไปไปไปสั่ง
สั่งตำบักหุ่งไป
บอกเพิ่นว่า เอ้ยบอกเพิ่นว่าบ่บ่ต้องใส่ปลาแดกบ่ต้องใส่น้ำปลาบ่ต้องใส่ผงชูรส
เออว่าต้องแหลก
ไม่ต้องแหลก
ว่าต้องแหลกแกมันบอก
บ่ต้องเอาเผ็ดคักเด้อเอื้อยเอื้อยบ่ต้องเอาเผ็ดคักเด้อ เอากลางๆเผ็ดกลางๆแบบน่ารักน่ารัก
แม่เราไปเราเปิดร้านไป
แม่เอาตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดกลางๆแบบน่ารัก
เสียสูสามคนกูว่ามันคนเป็น
เอาเผ็ดกลางๆแบบน่ารักน่ารัก
เรื่องหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเบิ่งอันเดี๋ยวเดี๋ยวปลาแดกเราก่อนมึงปลาแดกเราก่อนปลา
พี่ดี
เอออันนี้แซ่บแซ่บแซ่บ
อ๋อไอ้แจ็คยโสแม่บุญล้ำ
แม่น
เอา
เอาอันอีปูใส่น้ำได้ไหม
ปูปลาร้าเหรอ
ครับ
จ้ะ เอากลางๆจ้ะ
เอาเผ็ดกลางๆ แบบน่ารักน่ารักนะครับ
โอ้ยเป็นยังไงวะ
แม่ฮูบอปลาร้าทำมาจากอะไร
แรกแล้ว ข่อยย่านคนเห็นข่อย
ปลาร้าทำมาจากอะไร
ปลาหมัก
ปลาที่เหนื่อยที่สุด
เหนื่อยล้าไหม
ไปเหรียญทางอื่นไป
เขาคัดตัวที่มันเหนื่อยล้าที่สุด แล้วก็ต้องไหว้ท่าผีเสื้อด้วยนะฟรีสไตล์เขาไม่เอา
เอาสำหรับคลิปนี้กะ
อันนั้นกันเชียงแล้ว
เอา
พี่น้องครับ
ผีเสื้อเลยไหม
ไม่เสียจังไหนวะ
มันมันมัน
อันนั้นตากบเพื่อนบอก
โอ้ยเลยบ่ได้ลงคลิปดอกบ่ลงดอก
ใช่ผีเสื้อที่ที่
เออ
ถ้ากุ้ง
ดี
เนี่ยถ้ากันเชียงถ้าคุณเชียงก็เสียบอยู่เลย
เออ ตาคนเชียงอีหยังของมันวะ
ตอนนี้พวกเขามาสั่งนั่น
เลียล่างแล้ว
ส้มตำปูปลาร้าครับ
เออเพื่อนเฮ้ยพ่อนางกินนี่เป็นหยังวะ
บอไปพูดละค่อยเลิศ
เนี่ยนายกินทั้งนี้ก็ได้นี่
เอาแม่
นี่แหละครับ เดินเหมือนแรงเขาสิมาทำการแสดง ประเภทว่าวัดนี่บอกผมหูจักทุกซอกทุกมุมแหละครับนี่
นี่
ขี่ออกไปนี่เลี้ยวขวาออกไปออกไปยังหน่อยอยู่ฝั่งทางขวามือก็สิมีรีสอร์ทครับนี่ ประมาณอ่าบ่ถึงบ่ถึงกิโลครับ อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละนี่นะ
มาแล้วเนาะ
ฮะ
มันขี่ไก่มากบางหัน
บ่แม่นข่อยมาแปดเทื่อแล้ววัด
เอาเชียวคือยังเคยมานี่ล่ะ แต่ว่าจื้อบ่ได้
อันมาเคยใหม่
เหมือนเรื่องมันเหมือนเนี้ยเหมือนเรื่องมันเดี๋ยวเขาก็ไปขายบัตรซอยได้มัน
ฮะ
ขายบัตรอันอันนั้นซอยด้วยไอ้พระเอกนางเอกแต่งชุดออกไปขายบัตรได้มัน
ไอ้เฮ็ดหยังก็
พระเอกนางเอกแต่งชุด
ใครยกกูว่าเป็นนางเอก
เพชร แต่งชุดเพชรออกไปขายบัตร
เฒ่าแล้ว
อำมาตย์
ว้าย
แต่ว่าก็แล้วแต่อันคณะหรอกวะถ้าระเบียบมันได้ไปแล้ว ไปสุปี
ที่คือบ่ถามเขาเจ้าเบิ่งว่า
หมอบ่ต้องไปถาม ถามจำจุดสนวนตัวนั้น
เพราะว่าระเบียบเรียนก่อนเฮาเด้ระเบียบหมู่บ้าน
เป็นการกำหนดให้นะครับ
เข้าก่อน แล้วก็อันนี้
แต่การ
วันนี้วันนี้เขาเจ้าก็เก็บเงินนั่นอันเก็บเงินนั่นทำบุญเวลาย่างออกไปแพร่เงินได้หลายเดิระเบียบแม่นเขาเจ้าใส่สูตรตัว
ดี
แม่นแต่ว่าวงเฮาบ่ได้ใส่สูตรคือเขาเจ้าอะแม่นใส่สูตรสูตรร้องเพลงไหม
ใช่
อ๋อว่ามันสูตร
บ่บ่บ่สูตรนั่นล่ะบ่คือคือความหมายอันระเบียบเขาเจ้าสิเอาแดนเซอร์ออกไปยืนเรียงแถวกันเลย
เออ
กับหมอลำนี่ล่ะ
เออ
แต่ก็
เป็นหน้ากระดานเลยบัดนี้
ประมาณว่า ฉีดยาฆ่าหญ้า
ก็เลยได้หลาย
อ๋อ
มันหลายคนมันมันก็ทั่วถึงมันบ่ อันนี้ของเฮาออก10คนจังซี่มันก็ย่างบ่ทั่วแมันบ่
แม่อารมณ์ประมาณว่า
มันได้บ่เบิด
เลี้ยงหนากันแบบยางความกัน
พวกกูแถวกันเนาะ
แม่น คนหลายก็ได้ส่ำเก่านั่นล่ะ
ปกติแล้วมันก็ต้องย่างกันเป็นหน้ากระดานนั่นแหละ
แม่น แล้วก็เอาจำนวนคนหลายๆ
เออแม่นอยู่
ครับเอาจำนวนคนหลายๆ
โอ้ย อันนี้ผู้ไปผู้บ่ก็ว่ากูบ่อนบ่พอกันเตี่ย
แม่น
เนาะ
คิดภาพคันแม่แกมไปกันดิสิหายบ่
ถ้าผมออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดจะได้เข้าหลัง
ผมก็บ่ได้เงินเด้เอื้อย
ว่า
ผมออกไปผมเอาพระเอกนางเอกออกไปใส่ว่าสิได้เงินเด้แต่ถ่ายรูปก็เบิดเวลาแล้วแหม
ยัง ว้ายพูดเด้แม่นี่เลยเหรอวะ
เอาพี่น้องเฮาพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
โอ้ยมันนั่งเงาแล้วแล้วอยู่นั่นซื่อๆมันก็